ถัดไปนะครับ ท่านนายกนะฮะก็ แสดงความเป็นห่วงเพราะจริงก็น่าเป็นห่วงนะฮะในเรื่องของการเดินทางนะครับของพี่น้องประชาชนในช่วงสถานการณ์แบบนี้
ครับ ครับ
นะครับถนนหนทาง นะมันไม่สะดวกอะนะ เรือ การที่เรือจะเข้าถึงจุดนู้นจุดนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ท่านก็เลยกำชับมานะครับว่า ต้องให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับอย่าง เร่งด่วนแล้วก็กำชับให้ทุกหน่วยงานนะครับให้แก้ปัญหาในเรื่องของการนำเรือนำรถยกสูงไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานในพื้นที่ท้องถิ่นภาคธุรกิจจิตอาสาสมาคมขนส่งเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยให้อย่างต่อเนื่องเพราะว่าบางที่บางจุดเนี่ย แหมมันก็เข้าถึงยากนะ
ครับใช่
พอรถมันไปไม่ได้รถธรรมดาไปไม่ได้ก็ต้องเป็นเรือ
ครับ
เรือไม่อาจจะต้องไปใช้รถยกสูงว่าจะต้องขนข้าวขนของเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะ แล้วทีนี้ครับก็อยากจะขอให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะฮะก็ต้อง เขาเรียกว่าไงตรวจสอบรถตัวเองอย่างสม่ำเสมอด้วยเพราะว่ารถแช่น้ำนานๆเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบ
ครับ
นะครับก็ต้องมีการหมั่นตรวจเช็คนะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุด้วยเพราะว่าผลพวงจากสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยมันมีเยอะนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าความเสียหายต่อทรัพย์สินในเรื่องของ พื้นที่ที่ทำกินอะไรเท่านั้นนะครับเรื่องทั่วๆไปเนี่ยอย่างที่ท่านนายกเป็นห่วงเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้อง คอยระมัดระวังด้วยนะครับการเดินทางการสัญจรนะครับรวมถึงการใช้ถนนบางทีเราไม่รู้ว่าถนนเนี่ยมันพัง ใช่ไหมวุบลงไปอย่างเงี้ย
ข้างใต้น้ำ
โอ้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็อันตราย
ครับคือบางคนเนี่ยที่บ้านน้ำไม่ท่วมแต่ว่าเส้นทางที่ต้องใช้ในการทำงานหรือว่าการประกอบอาชีพการสัญจรไปมาเนี่ยมันเจอน้ำท่วมไง
นะฮะ อ่าใช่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  ครับ
บางทีก็ต้องนั่งเรือไปหรือว่าต้องนั่งรถยกสูงซึ่งก็จะไม่สะดวกสบายเหมือนเดินทางไปเอง
อือฮึ อืม ครับ
ซึ่งท่านนายกก็ฝากเน้นย้ำให้หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยก็ช่วยกันอำนวยความสะดวก
ใช่ อืม
อย่างเต็มที่
ฮะ
ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ถือว่า เป็นยามยากเนาะ
ครับ
สำหรับพี่น้องในหลายๆพื้นที่ก็ ร่วมด้วยช่วยกันพวกเราคนไทยนะครับอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับ
อ่าครับ